เราคือกล้องติดรถยนต์ทรงกระจก จอซ้ายเลนขวาเจ้าแรกที่เหมาะกับถนนประเทศไทยที่สุด พร้อมรองรับการใช้งานรถรุ่นใหม่อย่างรถไฟฟ้าก็ใช้งานได้ หากติดตั้งไม่ได้ เรามีหน้าร้านบริการช่วยเหลือการติดตั้งให้คุณ Dengo Diamond กล้องติดรถยนต์เพชรเม็ดงามเจ้าเดียวที่ออกแบบมาให้คนไทยใช้งานได้จริง จอด้านซ้ายเลนด้านขวาตำแหน่งวางพอดีสายตาเหมาะกับถนนประเทศไทย รวมสุดยอดไว้ที่นี่ที่เดียว คมชัด Full HD เก็บครบทุกเหตุการณ์ ชัดกว่าเห็นเลขทะเบียนได้ดีกว่าเห็นครอบคลุมทั่วทั้งถนน ส่วนกลางคืนไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ากล้องจะมืดบันทึกไม่ได้ เพราะว่ากล้องของเราชัดจริง สว่างจริง สว่างชัดเห็นทะเบียนแม้ในซอยมืด หรือว่าถนนต่างจังหวัด และที่สำคัญจอภาพถูกอัปเกรดให้ใหญ่เต็มตาถึง 4.7 นิ้ว มองมุมไหนก็ชัด โดยเฉพาะเลขทะเบียนที่สามารถดูจากจอ LCD ความละเอียดสูงได้อย่างชัดแจ๋ว พร้อมเมนูภาษาไทยทำให้การใช้งานต่างๆทำได้อย่างง่ายดาย เรื่องของดีไซน์กล้องตัวนี้ดีไซน์รูปทรงเข้าได้กับรถทุกรุ่น บางเบา บอดี้เป็นประกาย มาพร้อมกับกระจกใสที่เห็นเลขทะเบียนได้ชัด ขยายมุมมองกระจกหลัง และขนาดจอใหญ่เต็มตา กล้องส่องกระจกหนึ่งเดียวที่เป็นกล้องออกแบบมาอย่างถูกต้องต้องตัวนี้ เพราะวางจอไว้ทางด้านซ้ายไม่เกะกะสายตาเวลาขับขี่ พร้อมเลนส์ด้านขวาเพื่อให้ได้องศาที่เห็นครบกว้างพอดี ภาพที่ได้ไม่กินฟุตบาท ติดกล้องทั้งทีกล้องตัวเดียวคงไม่พอ ต้องบันทึกเหตุการณ์ครอบคลุมทั้งหน้าและหลัง เราจัดกล้องหลังความคมชัดสูง ดูภาพย้อนหลังได้ไม่ต้องง้อ Wi-Fi ไม่ต้องเสียเวลาเชื่อมต่อ เกิดอุบัติเหตุก็สามารถดูภาพย้อนหลังผ่านตัวกล้องได้เลย เราคือกล้องติดรถยนต์ทรงกระจก จอซ้ายเลนขวาเจ้าแรกที่เหมาะกับถนนประเทศไทยที่สุด พร้อมรองรับการใช้งานรถรุ่นใหม่อย่างรถไฟฟ้าก็ใช้งานได้ หากติดตั้งไม่ได้ เรามีหน้าร้านบริการช่วยเหลือการติดตั้งให้คุณ Dengo Diamond กล้องติดรถยนต์เพชรเม็ดงามเจ้าเดียวที่ออกแบบมาให้คนไทยใช้งานได้จริง ๆ รวมความสุดยอดไว้ที่นี่ที่เดียว สำหรับลูกค้า 100 ท่านแรกมีโปรเด็ดจากปกติ 2,990 บาท วันนี้รับไปเลย 990 บาท ย้ำ 990 บาท รับประกัน 1 ปีเต็ม มีเก็บเงินปลายทาง มีทีมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน เครื่องมีปัญหาสามารถส่งเคลมได้ที่เซเว่นทั่วประเทศไทย สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ ช้าหมดอดนะคะ